ฮัลโหล ฮัลโหล คลิปนี้พามาดูหมวกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกชาวเขาเหมือนกัน แต่จะเป็นชาวเขาชนเผ่าดาราอั้งค่ะ ดาราอั้งก็คือชนเผ่าหนึ่งของกะเหรี่ยงนะคะ นี่ก็คือจะเป็นลักษณะของหมวกเขา เป็นหมวกที่ทำจากมือทั้งหมดนะคะ ปักเย็บด้วยมือ อันนี้ก็จะร้อยลูกปัดติดปอมๆ ตัวนี้ก็จะเป็นงานตกแต่งนะคะ อลูมิเนียมธรรมดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดอลูมิเนียมนะคะ ร้อยลูกปัดค่ะ ติดปอมๆนะคะ ตรงนี้ก็เย็บด้วยมือนะคะ ที่เห็นเดินเส้นระหว่างหมวกให้เย็บติดกันเนี่ย ที่เป็นแนวตรงนี้ก็คือเดิน เอ่อ เย็บด้วยมือเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพลิกให้ดูข้างในอีกทีนึงว่าข้างในเนี่ย มันจะเป็นรอยเดินเส้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นผู้ไหมพรมนะคะ สามารถ สามารถแกะออกได้ แกะออกแล้วก็อยากจะมัดเป็น แกะออกอย่างนี้นะคะ แล้วเราอยากจะมัดเป็นทรงไหนก็ แล้วแต่จินตนาการนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบผ้ารองนะคะ เป็นดีไซน์ของเขากันหลุดด้วยนะคะ เราอยากจะใส่แบบไหนก็แล้วแต่เรานะคะ นี่ก็มาดูด้านในกัน ตอนนี้มาดูใกล้ๆก่อนนะคะ ดูงานใกล้ๆ ดูงานใกล้ๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วง ม่วงเข้มๆนะคะ นี่ก็จะเป็นเขียว เขียวแบบเขียว เขียวหัวเป็ด แต่มันเป็นกำมะหยี่นะคะ มันก็จะแบบวาวๆ สวยๆนะคะ ลองดู ดูด้านในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านใน ก็จะเห็นว่ามันเป็นผ้านุ่มๆ มันเป็นผ้านุ่มๆ เราสามารถใส่อุ่นๆเลยค่ะ ในช่วงหน้าหนาว ใส่อุ่นๆหัวได้เลยนะคะ นี่ก็คือเห็นมาว่ามันเป็นรอยเย็บมือทั้งหมด เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราจะดูว่าเขาเย็บมือจริงหรือเปล่าดูจากด้านในนะคะ นี่ นี่ก็คือจะเป็นรอยปม ลักษณะของงานชาวเขาจะการเย็บปมเขาจะใช้เป็น เป็นเหมือนมัด มัด มัดเอา เขาจะแน่นหนามาก นะคะ นี่ก็เดินเส้นด้วยมือทั้งหมด อันนี้ก็มาต่อกันตรงนี้ นี่ นี่เลยสวยๆ อ่ะ นุ่มมากใส่อุ่นๆหัวนะคะ ตอนอากาศเย็นๆ สวยๆค่ะ สวยๆ สวยๆค่ะ ตรงนี้ด้านหน้านะคะ ก็จะไม่ อ่า ไม่ได้เป็นตุ้งติ้งยาว ก็จะเอาไว้ให้เราได้เงยหน้าเงยตาบ้าง <laughs> นี่นะคะ สวยไหม?